Hi ค่ะ Vogue Thailand เบลล่าราณีค่ะ ตอนนี้ก็ get ready เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ที่จะไปดูโชว์ Fendi Women's Fall Winter 2024 ที่มิลานในลุคของ Spring Summer ค่ะ ก็จะมีทั้งถุงมือที่แบบสีสันสดใสมากๆนะคะ แล้วก็กระเป๋านี่ แล้วก็มีที่จับเป็นแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่น่ารักมากๆเลยนะคะ ช่วยแบบทำให้ลุคของเราสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ชอบลุควันนี้มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ lofficielvietnamofficial เบลล่าราณีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ด้านหน้าโชว์นะคะของ Fendi Women's Fall Winter 2024 ค่ะ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ กำลังรอชมเลยว่า Fendi เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คราวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ voguethailand ตอนนี้โชว์ FENDI Women's for Winter 2024 เพิ่งจบไปเลยค่ะ จะบอกว่าชอบมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะกระเป๋าจะชอบใบนี้ มาก คือแบบเท่มาก ๆ เลยอะค่ะบอกว่ามันแบบเป็นอะไรที่ใหม่มาก ๆ นะคะแบบดูมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลุคที่ชอบนะคะ จะชอบเป็น total look ที่เป็นสีเทา เป็นเหมือนคล้ายๆสูทแต่ว่าไม่เชิงสูทซะทีเดียวแล้วแบบมีซิปข้างหลังคือเท่มากเลยค่ะ รอไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากใส่แล้วค่ะ
One, two, three. เบลล่าทักอีกทีนึง ไปละไปละ
ค่ะ
This way. This way.